สวัสดีท่านผู้ชมครับ ผมอาจารย์พลคนเกษตรจาก KASET TV นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมรัชนันท์ชื่นสุรากุล หรือทุกคนเรียกเราว่าเรียกผมว่าพี่ลีนะครับ ในนามของตัวแทนของแพรครัวต้นตาล
อ่ะ
ซึ่งเป็นธุรกิจของ ครอบครัว ก็คือสืบสานมาตั้งแต่พี่ชายจนมาตอนนี้เป็นบุตรชายดูแลบุตรชายของพี่ชายดูแลอยู่ก็คือนี่เป็นอา
อ๋อ ครับ ครับ
ครับ ซึ่งก็สืบสานกันมาต่อเนื่องมาเป็นเวลา สามสิบ ปี ซึ่งเดิมจะเป็นห้องแอร์ข้างบน แต่พอดีในช่วงที่เกิดสถานการณ์ แพร่เชื้อโควิด สิบเก้า เราลงมาทำในแพเกือบสิบปีแล้วครับ
อ่านี่
ครับ
นี่คือชื่อ ถ้าพูดถึง อ่า ชื่อที่เขียนไว้ก็ ครัวต้นตาล แต่บอกว่าที่หลังนี่ก็ร้านอาหารต้นตาลก็ร้านเดียวกันนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า <laughs> โอเคนะครับ
ตอนอยู่ข้างบนเขียนว่าร้านอาหารต้นตาล
อืม ครับ
และมาอยู่นี่เราก็เขียนว่าแพครัวต้นตาลครับครับ
เอาละเดี๋ยวจะให้พี่ลีนะ พาเราไปดูสถานที่เนี่ย เราลงนี่เรียกอยู่ในแพนะ
ใช่ครับ ซึ่งแพของครัวต้นตาลมีสองแพติดกันนะครับ
อ่า ครับ อ่า
ซึ่งดำเนินการอันนี้คือเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ ซึ่ง มีน้องชายน้องชายเลยนะครับ บริหารจัดการจะดูแลเรื่อง ดูแลลูกค้ารับรับสั่งออเดอร์นะครับนะครับ
ดูแลลูกค้าอ่า ครับอ่า
ห้องน้ำครับมีห้องน้ำครับมี
อ่านี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับอ่า
มีระบบ การถ่ายเทมีชักโครก
อ่า
ตามระเบียบเลยนะครับ
ถูกสุขะนะ
ถูกสุขอนามัยนะครับถูกสุขอนามัยนะครับ
อ่าหน่อย <laughs> อ่า
ครับ ซึ่งร้านอาหารเรานี้เรา สามารถรับรองคนได้ประมาณ ร้อยชีวิตประมาณร้อยชีวิตนะครับใน
โอ้โห หมายความว่าจัดเลี้ยง
คำนึงถึงความปลอดภัยทั้งสองแพ
จัดเลี้ยงจัดอะไรดูเนี่ย
จัดลงจัดเลี้ยงได้หมดเลยครับเพียงแจ้งเรามาได้ครับได้ครับ
ร้อยคนนี่สบาย อืม อ่ะ
เป็นแบบนั้นเลยนะครับ
บริเวณ อ่า นี่ฮะ ติด เขาเรียกว่าคลอง เอ๊ะ เรียกแม่น้ำเลยใช่ไหม
คลองสองพี่น้องครับ
คลองสองพี่น้องนะ
ซึ่งจะไปโผล่แม่น้ำท่าจีนครับเป็นเป็นเป็นคลองเล็ก
นะฮะ อ่า รู้สึกน้ำจะสะอาดนะพี่
ศาสตร์ครับ
ถ้าพูดถึงว่าน้ำนี้นะฮะ
นี่แหละ
ต้นแม่น้ำเนี่ยอยู่ที่ไหนฮะ
มามาจากคลองมาจากอู่ทองค่ะ
อ๋อ อู่ทองน้ำไหล
อะไรมาอะไรมาแล้วก็จะไปออกประตูบางสามโผล่แม่น้ำท่าจีน
เอื่อยๆนี่นะ ไปไปลงที่ไหน อืม พอ พอทราบระยะเส้นทางไหม ประมาณหลายโลอยู่ไหม
ไหลโลครับ
หลายโลอยู่นะ อ่า ซึ่งแม่น้ำนี่ก็ไหล ไหลตลอด
ไหลตลอดครับ ไหลตลอดแล้วก็ ทางเทศบาลเมืองสองพี่น้องก็จะมีหน้าที่ดูแลลำรางก็คือถ้ามีผักตบชวาก็จะมีเรือฟัน
ครับ อ่า
หรือผลักดันออก
ครับ
แต่ต้องมาสั่งกับประตูแม่น้ำบางสามนะครับถ้ามีการเปิดประตูน้ำน้ำจะไหลอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ มีมี
ก็คือไม่ไม่กระทบกระเทือนชาวนา
อืม
เพราะว่าบางทีชาวนาน้ำไม่เพียงพอ
ปริมาณน้ำนี่จะถูกควบคุมด้วยใช่ไหมฮะ
ด้วยครับ
คือไม่ได้ปล่อยให้หลากมาตามธรรมชาติ ซึ่งอาจจะมีท่วมมีลดมีเพิ่ม
ใช่ครับใช่ครับอยู่ที่การบริหารจัดการของทางประตูน้ำอะค่ะ
ครับ ครับอ่า นี่คือข้อมูลจากพี่ลีเนี่ยเจ้าของ อ่า เรียกว่าเป็นหุ้นส่วนเป็นครอบครัวนะอ่าร้าน
ครอบครัวครับครอบครัวชื่อสุรากุลเลยครับ
อ่า ที่ทำ อ่า ด้านอาหารเท่าที่เราได้พูดคุยกับลูกค้าเป็นไงฮะเขาชื่นชมอาหารเมนูอะไรเด็ดๆบ้าง
มีมีลูกชิ้นปลากายลวกจิ้ม มีเขียวหวานลูกชิ้น
ครับ
มีปลากระพงทอดน้ำปลา
ครับ
มียำปลาดุกฟู
เมนูหลากหลายนะ
มีหลายอย่างมีเมนูหลาก
อ่า
เชิญชวนพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับผมขอแนะนำแพครัวต้นตาลซึ่งอยู่ที่ตลาดบางลี่ตำบลสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีถ้ามาทางหนองวันเปียงนะครับก็คือผ่านหน้าอำเภอยิงตรงเข้ามาในตลาดมาถึงหน้าเทศบาลเมืองสองพี่น้องเลี้ยวซ้ายข้างสะพานเลียบคลองมาทางหน้าโรงเจนะครับอยู่ริมเขื่อนเลยนะครับริมเขื่อนตลาดบางลี่ตำบลสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ถ้าจะจองโต๊ะต้องโทรศัพท์มาเบอร์อะไรครับ
ครับ ศูนย์หกห้า ห้าสามห้าสาม หกสี่ห้าครับ
ครับเบอร์ที่โชว์ด้านหน้าจอนะครับใครที่ดูรายการนี้และบอกว่า มาจาก KASET TV มาใช้บริการที่นี่ นะฮะคุณลีบอกว่าจะมีส่วนลดให้นี่ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับผ่านทางผมเลยครับ
อ่านะฮะขอบคุณแม่พี่ลีมากฮะที่ให้ข้อมูลนะครับ
ครับขอบคุณครับ